สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องน้าเดชคนชอบหาปลาครับ มื้อนี้กับพามาคลองใหญ่นะครับมื้อนี้ หมายนี้ ก็หัวแต่ มามื้อนี้นะครับมื้อแรก ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ปลาบ่ครับมื้อนี้เอาย่อไม้มาลองครับ ซื้อมาใหม่ครับ5 เซน 8 ศอกครับ เบิ่งครับว่าสิได้บ่ได้ครับ
ลุ้นนำกันเด้อค่ะพี่น้อง คลองใหญ่อยู่ค่ะนี่ คลองใหญ่คลองยาวค่ะ หัวตะมาเทื่อแรกค่ะ เอาค่ะน้าเดชยกแล้วค่ะพี่น้อง เอาเข้าแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ ดอกแรกก็เข้าแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอาเด้อ
ปลายี่สกเลยครับ
โอ้ ปลายี่สกค่ะพี่น้อง
โอ้ สุดยอดเลยครับ
เนี่ย
โอ้
โอ้ ดอกแรกก็เอาเลยค่ะพี่น้องน้าเดช น้าเดชพาหมานดีๆค่ะพี่น้อง
มาแล้วครับมาแล้ว3 แต้มแรกใหญ่ๆครับปลาลาบครับผมสำหรับปลาลาบครับ
เบิ่งค่ะพี่น้อง ยี่สกค่ะพี่น้อง ยี่สก มันหมานค่ะพี่น้อง มันหมาน มาเด้อ มาเด้อ มายกนำกันค่ะพี่น้อง
โอ้8 ศอกเขาได้เรื่องอีหลีนะครับ
ย่อใหม่ค่ะ คุณณเดชน์ซื้อย่อมาใหม่ค่ะพี่น้อง เอาเลยค่ะพี่น้อง หมานหมานนำกันค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มายกย่อนำกันค่ะ อีกแล้วค่ะพี่น้อง รุ่นค่ะรุ่น โอ้ เขาค่ะพี่น้อง ย่ออันนี้มันตาห่างเด้อค่ะพี่น้อง ปลาหลุดเลยค่ะพี่น้อง มันถ้าปลาตัวน้อยมันสิบ่เข้าเด้อจ้ะ ได้แต่เท้าๆจ้ะพี่น้อง ถ้าน้อยก็บ่เข้าเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง ยกเองแล้วค่ะคุณณเดชน์
มาแล้วครับ
เอามาแล้วค่ะ
มาแล้วครับสองครับ
ติดอ่อนตอนแล้วค่ะพี่น้อง สองโต้ค่ะ
สองครับ
แนวตักปลาอยู่นั่น สองกับสองดอกนี่ เอาค่ะ ตัวสวยๆค่ะพี่น้อง ตัวสวยๆ
ตัวสวยๆสำหรับ5 เซนครับ
ย่อหาเส้นค่ะพี่น้อง คัดไส้ค่ะมื้อนี้ค่ะ เอาค่ะ คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยกดูได้ดูเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง เขาบ่ค่ะ เอาเขาอีกแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
เขาอีกแล้วพี่น้อง สอง เทื่อละสองเทื่อละสองค่ะพี่น้อง
โอ้คำนี้หมู่บ้านนี่คือบ่ได้เลยนี่
เอาค่ะ สวยๆงามๆค่ะพี่น้อง ย่อหาเส้นค่ะ ย่อหาเส้น จักศอกเกาะ
8 ศอก 5 เซน
8 ศอกหาเส้นค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มายกนำกันค่ะพี่น้อง นี่หมู่กำลังมาค่ะพี่น้อง กำลังก้างย่อค่ะ ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะรุ่นค่ะรุ่นเขาปะค่ะ เอาดินด้ามตามดินตามตามแล้วค่ะพี่น้อง
ครับ
ต้นหน่อยๆก็รุดเบิดค่ะ เดี๋ยวตาโตเท้าๆด้วยจ้ะนี่ พอดีแดดเดียวค่ะพี่น้อง แดดกะแห้งๆอยู่มื้อนี้ได้เฮ็ดแดดเดียวอยู่ค่ะ เอาค่ะพี่น้อง ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ เขาบ่ค่ะ เอาเขาอีกแล้วค่ะพี่น้องเขาอีกแล้วปลานิ่นค่ะปลานิ่น
เห็นเขาได้ปลาอาปากซิ
ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะรุ่นค่ะรุ่นเขาบ่ค่ะ เอาเขาอยู่ค่ะต้นน้อยๆค่ะหลอดไปแล้ว ยกอีกแล้วค่ะเอาดินต้วมต้วม
เอา โอ้ยี่สกครับพี่น้อง
โอ้ ยี่สกไงค่ะพี่น้องยี่สกไงค่ะ เอาอีกแล้วค่ะพี่น้องหมานหมานน้ำกันค่ะพี่น้องหมานหมานเบิ่งโตป้าค่ะพี่น้องยี่สกค่ะพี่น้องยี่สก ใหญ่ๆค่ะใหญ่ๆค่ะ
ตัวนี้ครับ ไปครับแต่ยี่สกเลยนะครับ
มีแต่ยี่สกค่ะมื้อนี้ เอาค่ะคุณณเดชน์ โอ้ ยกอีกแล้วค่ะเขาแล้วค่ะพี่น้อง เอาค่ะ
ได้ครับได้
ปลานิ่นค่ะพี่น้องปลานิ่นค่ะ เอาหลอดเข่งไปกับมี่ค่ะพี่น้อง
หอดบ่
ปลานิลค่ะปลานิลค่ะสวยๆค่ะสวยๆคุณณเดชน์ผ้าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ เอา ลอดเข่งค่ะพี่น้อง เอาค่ะคุณณเดชน์ยกดูได้ดูค่ะพี่น้องยกอีกแล้วค่ะ
มาแล้วครับตะเพียนครับเตาครับ
เอาค่ะพี่น้อง เตากับมาค่ะ
เขาก็ดีเข้าไปบ่ล่ะ
ได้เตาพร้อมค่ะได้เตาพร้อม เตาเล็กค่ะเดี๋ยวก็ปล่อยเด้อค่ะพี่น้อง ปล่อยเพิ่นกลับคืนหม่องเก่าค่ะ ว่าออกจากย่อไว้แล้วค่ะ ยกอีกแล้วค่ะคุณณเดชน์ยกค่ะรุ่นค่ะรุ่น เอาค่ะได้อยู่ค่ะ ปลาเข็งค่ะพี่น้องโอ้ปลาเข็งใหญ่ค่ะพี่น้อง
โอเคครับ
เข็งใหญ่ค่ะเข็งใหญ่ ใหญ่ๆเลยค่ะใหญ่ๆเลยค่ะยกอีกแล้วค่ะคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เอาเข่าอยู่ค่ะ ปลานิ่นค่ะปลานิ่นปลานิ่นค่ะ โอเค ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ เอา เขาค่ะพี่น้อง ต้นหน่อยก็หลอดเคงไปแล้วเด้อค่ะ เอาค่ะพี่น้องยกอีกแล้วค่ะคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะเขาบ่นอเขาบ่นอเอาเขาค่ะพี่น้อง ปลานิ่นค่ะปลานิ่นใส่สวยๆค่ะพี่น้อง ปลานิ่นใส่สวยๆค่ะ ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้ค่ะ เอาคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้สามค่ะพี่น้องสามโต้เลยจ้าสามโต้เลยจ้า
มันมานครับมันมานแล้วครับ
หมานๆค่ะพี่น้องหมานๆค่ะสามโต้ค่ะพี่น้องสามโต้ หมานๆน้ำกันค่ะพี่น้องหมานๆน้ำกันมายกน้ำกันค่ะ ยกย่อน้ำหนาเดชได้ค่ะเด้อ โอ้พี่น้อง คุณณเดชน์ได้ป้าละค่ะทายประท่านค่ะต้อนยกค่ะพี่น้องโอ้ต้นใหญ่เลยค่ะ ต้นใหญ่ๆค่ะพี่น้องต้นใหญ่ๆค่ะ
ไม่ได้หรอก
เอาพี่น้องเอาพี่น้องเข้าอีกแล้วค่ะโอ้ปลานิ่นใหญ่ค่ะพี่น้องปลานิ่นใหญ่
ไปแล้ว
ตัวหน่อยก็ล้นจ้ะ โอ้ มันๆค่ะพี่น้องมันๆค่ะ ไอ้ก็ยาวให้น้องนะ
มันเยอะไงแต่ไหน
เบิ้งเด้อค่ะพี่น้อง เบิ้งโต้ป้าค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ผ้าหมานค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ผ้าหมานดีๆค่ะ
สุดยอดเลยครับ ได้ตักแดดแท้ครับมื้อนี้ได้ตักแดดแท้ปลาแดดเดียวยามแลงก็สิได้ลาบปลาพร้อมเด้ ยี่สกก็ได้ครับปลานิลก็ได้
ปลานิ่นก็ได้ยี่สกก็ได้ค่ะพี่น้องณเดชน์ผ้าหมานมาเด้อพี่น้องมายกย่อน้ำกันค่ะพี่น้องคล้องเงี้ยวๆเลยค่ะนี่
ยกยาวๆครับนี่ยกมากจะมา500 เมตรแล้วมั้ง ยกขางยกแน่ครับยางไม่แต่ ทางเข่าแล้วครับ
<laughs> ย่างมาใกล้ค่ะพี่น้อง
ยกครับ มาแล้วครับบางช่วงบุยๆมาแล้วครับยกแล้วครับ
คลองยาวค่ะ ฝั่งตรงขามเพิ่นก็เป็นบ่อป้าเพิ่นเด้อค่ะบ่อป้าบ่อกุ้งเพิ่นค่ะใหญ่ค่ะค่ะพี่น้อง มีแต่บ่อใหญ่ๆค่ะแถวนี้ ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องรุ่นน้ำคุณณเดชน์ค่ะ เขาบ่ค่ะ บ่เขาค่ะ รุ่นค่ะรุ่น ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง
มาต้องดินครับ
เอาส่งดินแล้วค่ะพี่น้อง
ต้องดิน
ส่งดินค่ะ
ต้องดินครับ
ปลานิ่นค่ะพี่น้องปลานิ่นค่ะ
ใจดีครับ มาแล้วครับมาแล้ว
มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ทายบ่ท่านค่ะว่างหัน เอาป้าไปเก็บค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยทายคุณณเดชน์บ่ท่านค่ะ ปลานิ่นค่ะพี่น้องไซส์สวยๆค่ะพี่น้อง ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ เขาบ่ค่ะรอบนี้ เอาเขาค่ะพี่น้อง <laughs> ป้าหน่อยค่ะพี่น้อง ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยกดูได้ดูเพิ่นว่าค่ะ เอาค่ะป้าสลิดตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง
ไปกันเนาะ
สวยๆค่ะสวยๆเลยค่ะป้าสลิด ปลาสลิดบางบ่อ
อล่ะต้องนะ
ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ เขาบ่ค่ะเขาบ่ เอาเขาค่ะ <laughs> หลอดเคงค่ะพี่น้อง เขามาแต่ว่าหลอดค่ะตัวหน่อยค่ะ โอ้ค่ะ ปลากระดิ่นต่วมต่วมแต่ว่าเขาย่อบ่เด้อค่ะพี่น้องเอาเขาแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้มาแล้วครับ มาแล้วครับ
สามค่ะพี่น้องดอกนี่สามโต้ค่ะ เอาค่ะมันหมานค่ะคุณณเดชน์ผ้าหมานอีหลีค่ะคุณณเดชน์ผ้าหมานค่ะแต่ละสามค่ะคุณณเดชน์ว่าค่ะ เอาค่ะคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องรุ่นค่ะรุ่นเขาบ่ค่ะ ปลาหน่อยก็รุดไปเด้อค่ะพี่น้อง ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ยกดูได้ดูค่ะเพื่อนว่า เอาค่ะพี่น้องเขาอีหลีค่ะพี่น้องยกดูได้ดูคือเพื่อนว่าค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ผ้าหมานพี่น้องมายกน้ำกันค่ะ มาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
คัดไส้ครับมือคัดไส้
คัดใส่กับวันนี้ หาเส้นป้าหน่อยรุดเบิดค่ะพี่น้อง ทอดเข่งไปแล้วค่ะ ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยกอีกแล้วยกอีกแล้วเอาเขาค่ะพี่น้อง ปลานิ่นครับ
เอาปุ๊บยกปั๊บเลยครับ
เอาลงปรุงยกปรับค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเอาละค่ะคุณณเดชน์ว่าค่ะ เขาบ่ค่ะ ป้าหน่อยค่ะพี่น้อง ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ เขาบ่ค่ะเอาเขาค่ะพี่น้อง
เอาครับอันนี้
เขาค่ะเขาค่ะ
มา
คุณณเดชน์ยกดูได้ดูค่ะพี่น้อง ได้บ่ค่ะเขาบ่ค่ะ เอาเขาอีกแล้วค่ะ หลุดค่ะพี่น้อง ตัวหน่อยค่ะ
มันนี้มาปล่อยปลาด้วยครับ
ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ เขาบ่ค่ะบ่เขาค่ะ
อันนี้อาจจะว่าไป
ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องยกอีกแล้ว เขาบ่ค่ะเอาเขาแล้วค่ะดินจวดจวดค่ะพี่น้องตัวหน่อยก็หลุดไปเด้อจ้ายกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ
โอ้
เขาบ่ค่ะเอา เขาโอ้รอดเบิดเลยค่ะพี่น้องเขามาสามโต้รอดสามโต้เลยจ้า เอาค่ะยกอีกแล้วค่ะคุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้องเขาบ่ค่ะ
โอ้หอยเข้า
หอยเชอรี่ค่ะพี่น้อง <laughs> เอาค่ะยกอีกแล้วค่ะพี่น้องคุณณเดชน์ยกอีกแล้วโอ้โอ้โอ้
หมดปลานิ่นมาแล้วครับ
ปลานิ่นใหญ่ค่ะพี่น้อง
พามาจับน้องพามาจับข้างนี้ พามาจับ โอ
อ๋อ้ใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องใหญ่ๆแดงๆเลยค่ะ
2 กิโลครับผม
กำลังถามหาบางหันนี่ค่ะว่าเป็นหยังคือบ่มีปลาใหญ่ค่ะพี่น้อง ใหญ่ๆค่ะพี่น้องใหญ่ๆค่ะโอ้ ใส่โล่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเขาเอิ้นใส่โล่มันๆค่ะพี่น้อง
ลุกมา
หน้าเดชผ้าหมานค่ะหน้าเดชผ้าหมานค่ะ หน้าผ้าหมานค่ะมื้อนี้หน้าผ้าหมาน ค่ะพี่น้องยกอีกแล้วค่ะเมื่อกี้ได้ตัวใหญ่ดินดาวๆค่ะพี่น้องตัวน้อยกระลุดค่ะ โอ้ค่ะพี่น้อง ยกอีกแล้วค่ะ รุ่นค่ะรุ่น บ่เข้าค่ะ ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เข้าบ่ค่ะ บ่เข้าค่ะ ยกอีกแล้วค่ะ คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เอา ปลาน้อยค่ะ โดดออกไปจวดๆค่ะ เอาค่ะ ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ ปลาน้อยค่ะพี่น้อง ลอดเข่งค่ะ ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ เข้าบ่ค่ะ เอาส่งดิ้นค่ะพี่น้อง ดิ้นค่ะพี่น้อง
มาแล้วครับ
โตใหญ่คือกันค่ะพี่น้อง อันนี้ จับมาเลยค่ะคุณณเดชน์ โตใหญ่ค่ะพี่น้อง โซ่ค่ะโซ่ เอาค่ะ สวยๆ
168 บาทครับผม ผู้ใดอยากซื้อก็168 บาทครับ อยู่ในลาซาด้าครับ
<laughs> ย่อหาเส้นค่ะพี่น้อง 100 คลองยาวต่อยาวค่ะพี่น้อง เฮายกมาสุดคลองแล้วพี่น้อง จักหน่อยเฮาก็สิเมือแล้วค่ะ มาสุดคลองแล้วค่ะ ยาวค่ะ ขาคลองนี่ คลิปหน้าเฮาก็อาจสิมาคลองเก่าค่ะ ส่งปลาเข้าดีอยู่จ้ะ เอาค่ะ คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ลุ้นค่ะ ลุ้น ลุ้นนำกันค่ะ เอา ปลาน้อยค่ะพี่น้อง จวดออกจากยอจ้ะ เอาค่ะพี่น้อง ยกอีกแล้วค่ะ คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ปลาเริ่มบ่เข้าแล้วค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวก็สิกลับแล้วเด้อครับ
ปลาเริ่มบ่เข้า คุณณเดชน์ว่าก็สิกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิยกอีกจักไม้สองไม้เด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็สิพากันกลับแล้วค่ะ
นี่ครับ ไปเฮ็ดปลาแดดเดียวกันครับ มื้อนี้แดดกำลังดีครับ ปลาเลยทอดครับ
กลับไปเฮ็ดปลาแดดเดียวไว้ทอด ห่อข้าวไปกินโรงงานค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปทอดไว้ครับ
คลองยาวค่ะ ยกอีกค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะเอาดิ้นต้วมๆค่ะพี่น้อง
มาแล้ว ปลาตองครับ
โอ้ ปลาตองค่ะพี่น้อง
น้องเร็วๆ จับไว้ เออ ดึงขึ้น ดัน ดัน กดไว้ กดไว้ เออ
ปลาตองใหญ่ค่ะพี่น้อง ตองใหญ่ค่ะ ตองใหญ่ค่ะ ตอนแรกว่าสิเมือแล้วค่ะพี่น้อง ได้ปลาตองก็มีแฮงฮึดอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยกอีกแล้วพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ เอาค่ะ ดิ้นต้วมเลยค่ะพี่น้อง
มาแล้ว
ได้ฮอดเปลือกกล้วย
กล้วยเจ้าของนี่แหละครับ กินตะกี้นะครับ
เอาค่ะ มาค่ะพี่น้อง ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ลุ้นนำกันค่ะ ลุ้นนำกันค่ะ บ่เข้าค่ะ เอาค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์ยกอีกแล้วค่ะ เข้าบ่ค่ะ ปลาน้อยค่ะพี่น้อง ปลาน้อยนี่หาเส้นเอาบ่อยู่ค่ะพี่น้อง รอดเบิดค่ะ เอาค่ะ ยกอีก เอาค่ะพี่น้อง โอ้ โตใหญ่ค่ะพี่น้อง โตใหญ่
น้องใส่ไอ้
เดี๋ยวเด้อค่ะซอยคุณณเดชน์ก่อนค่ะ
มันบ่ขึ้น
ยกยอบ่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ป๊าด ใหญ่อีหลีค่ะพี่น้อง ใหญ่กว่าโตแรกอีกค่ะ
นั่นลองไปเบิ่งดิล่ะ
อย่าว่าบ่ได้ถ่ายดอก ยกอีกแล้วค่ะ คุณณเดชน์ ว่าสิเมือก็คือสิยกต่ออยู่ค่ะพี่น้อง ส่งได้ปลาโตใหญ่ค่ะ เบิ่งอีกก่อนจักสองไม้อีกก่อนนะค่ะพี่น้อง ว่าสิเก็บก็ได้ปลาตัวใหญ่ก็อยู่ต่อค่ะพี่น้อง จักหน่อยก่อนค่ะ ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ดิ้นบ่ค่ะ บ่ดิ้นค่ะพี่น้อง เงียบอีกแล้วค่ะพี่น้อง ได้ตัวใหญ่สองตัวหันก็เงียบอีกแล้วค่ะ ยกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เข้าบ่ค่ะ ตามคุณณเดชน์ว่า บ่มีปลาเลยจ้ะ บ่เข้าเลยจ้ะ เอาค่ะ ยกอีกไม้นี่เด้อค่ะ ไม้สุดท้ายแล้วค่ะ ได้ก็กลับ บ่ได้ก็กลับค่ะพี่น้อง ได้บ่ค่ะ บ่ได้ค่ะพี่น้อง เอาค่ะพี่น้อง กะสิปิดคลิปไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง
ปลาดุกได้นะ ปลาดุกได้นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องณเดชน์คนชอบหาปลาในเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพามาเบิ่งปลานำกันค่ะพี่น้อง คุณณเดชน์มาเอาปลาขึ้นให้เบิ่งแหน่จ้า โอ้ หลาย หมานๆเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งโตปลาเนี่ยค่ะ
หลายครับ
หลายค่ะค่ะพี่น้อง
หลายครับครับนี่ตัวใหญ่เลยครับ
เบิ่งปลาเนี่ยพี่น้อง เบิ่งโตปลาเนี่ย ใหญ่ค่ะใหญ่ อย่าลืมเข้าไปเบิ่ง เข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ณเดชน์คนชอบหาปลาเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย